เช็ครถอยู่ครับ สภาพกังมากตอนนี้ เดี๋ยวให้ผู้เชี่ยวชาญเขาดูซิว่ามันจะต้อง service ตรงไหนบ้าง แล้วก็ต้องทำอะไรบ้าง แต่บอกเลยว่าเต็มหน้ารถแมลงบานเลยครับ
แพ็กเกจวันนี้ก็จะเป็นตัว Boost Plus นะ
ครับผม
ก็จะเป็นขัด one step แล้วก็เคลือบทับจะเป็นล้างข้างนอกอย่างเดียวล้างล้อล้างซุ้มลูบดินน้ำมันขัดเป็นตัว
ฮะ
one step เคลือบเป็นตัว booster
สวัสดีครับ ผมนนท์ครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Seen Garage ครับ เป็นสถานที่จะนำรถมาสปา จะนำรถมาให้ Seen Garage ดูแล และรถคันนี้ผมเคยรีวิวและเคยพูดไปแล้วนะครับ เพราะมันเป็นรถส่วนตัวที่ผมใช้ทุกวัน เป็นรถประจำวันที่วิ่งไปหาลูกค้า พาครอบครัวไปเที่ยว เดินทางออกต่างจังหวัด เราใช้ทุกๆวัน แล้วการดูแลของผมเนี่ยมีหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นล้างเองบ้าง ให้เขาล้างบ้าง รวมไปถึงการสปาครั้งใหญ่ครั้งหนึ่ง ตอนที่ผมออกรถครั้งแรกเนี่ยผมได้แคมเปญแล้วก็แพ็กเกจการเคลือบแก้วของ สาม เอ็ม จากโชว์รูมของ Heritage Honda ฉะเชิงเทรามา พอเขาเคลือบแก้วอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้งานได้ดีนะ รูปแบบการใช้งานเราเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น มันก็เลยทำให้รถเราเนี่ยดูแลง่ายด้วย รอยมันก็จะเป็นยากขึ้น รวมไปถึงพวกแมลงหรือน้ำอะไรก็แล้วแต่ฝุ่นอะไรก็แล้วแต่เวลาล้างเนี่ยมันจะค่อนข้างง่าย เวลาเราล้างเราก็จะสามารถล้างได้เองเลยนะครับ พอระยะเวลาผ่านไประยะหนึ่ง หก เดือนก็แล้ว service ไปรอบหนึ่ง service โดยการเอารถเนี่ยไปสปาโดยการล้างเคลือบสีขัดทั่วไป เพื่อให้ความเงาความฉ่ำของตัวสีเนี่ยมันยังคงกลับมาเหมือนเดิม ทั้งๆที่มันไม่ได้กินสีนะ มันยังอยู่บนพื้นผิวของเคลือบแก้วที่เราเคลือบไว้ตอนแรก แต่พอมาเป็นวันนี้ผมก็เลยมีโอกาสนำรถคันนี้เนี่ยมาที่ Seen Garage เพื่อให้คุณแน็กที่เป็นซัพพลายเออร์แล้วเขาได้ขยายกิจการได้ขยายธุรกิจที่อยู่ในเครือรถยนต์อยู่แล้ว เดิมทีทำชุดแต่งที่เป็นของ เอ เอส ซี ของ S Sport Car แล้ววันนี้เขาขยายมาเป็น Seen Garage ที่จะเปิดให้บริการเร็วๆนี้ ใครที่สนใจสามารถ add ไลน์เข้าไปสอบถามได้ มีแพ็กเกจหลายอย่าง ผมก็เลยมองว่าเออมันเป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะตัวเราเองเราดูแลรถอยู่แล้ว เราอยู่ในวงการรถเนี่ยไอ้พวกอุปกรณ์ตกแต่งที่เราติดตั้งเข้าไป รวมไปถึงรอยพวกนี้ที่เราใช้อยู่ทุกๆวันปัญหาทุกๆคนเจอเป็นประจำ มันก็ดูแลยากขึ้นมากขึ้นทุกวันจนเรารู้สึกว่าเออเราเอาเข้ามาสปาดีกว่า เพราะว่าถ้าสปาไปรอบนึงเนี่ยไอ้พวกเนี้ยเวลาเราล้างน้ำหรือฉีดน้ำเบาๆเนี่ยมันจะหลุดง่าย พอเนี้ยมันติดนาน พอมันติดนานปุ๊บการดูแลของเราเวลาเราดูแลเองอ่ะมันจะค่อนข้างยาก เราก็เลยเอามาสปาที่ Seen Garage นี้นะครับ สิ่งที่ผมจะทำนะวันนี้ที่คุยกับคุณแน็กคุณแน็กเช็คเบื้องต้นและรอบคันมีรอยตรงนี้ต้องขัดตรงนี้เขาก็แนะนำแพ็กเกจที่แบบ save เวลาเรามากที่สุดวันนี้เรามีเวลาอยู่ประมาณสองชั่วโมงสองชั่วโมงนิดๆว่างพอดีนะครับก็เอารถมาสปาหน่อยแล้วกัน ก็จะเป็นเหมือนขัดรอบแรกลงล้างดินน้ำมัน แล้วก็เคลือบสปาทรีทเมนต์ของตัวผิวรถทรีทเมนต์คืออะไรให้จำง่ายๆแบบนี้ เวลาเราสระผมใช่ป่ะเราสระผมก็เหมือนล้างรถ พอล้างรถเสร็จสระผมเสร็จ ถ้าให้ผมเนี่ยมันมีผมที่นุ่มผมที่ลื่นเราก็ต้องใส่ครีมนวดผมเข้าไปมันก็จะทำให้ผมเราเนี่ยเงางามแล้วแต่สูตรของแต่ละแบรนด์ที่ตั้งไว้นะครับเหมือนกันการดูแลรถเช่นเดียวกันเหมือนผมที่เราอยู่รูปแบบรถเหมือนกันครับแต่มันอยู่บนพื้นฐานของตัวรถแค่นั้นเองมันควรจะต้องดูแลเพราะว่าเราใช้ทุกๆวันวันนี้ก็เลยมีโอกาสเข้ามา service ก็เรียนย้ำนะครับว่าใครที่สนใจนะครับหรือใครที่รู้สึกว่าอยากจะเอารถเข้ามาสปาอยากจะมาดูแพ็กเกจผมขึ้นไว้ให้ใต้คลิปนะเดี๋ยวผมจะมาพูดตอนหลังจากทำสปาเสร็จด้วยหลังจากสปาเสร็จแล้ว before เนี่ยโคตรยับเลยโคตรกังเลยสภาพ after แล้วหลังจาก service แล้วหลังจากสปาทรีทเมนต์เรียบร้อยแล้วเนี่ยผมประทับใจขนาดไหนแล้วก็รู้สึกว่ามันแตกต่างจากของเดิมขนาดไหนเดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังครับ ผ่านไปแล้วครับประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงโดยประมาณถ้าคิดตามขั้นตอน process จริงๆที่ทำรถปกติแต่วันนี้คุณแน็กเจ้าของเนี่ยดูแลเป็นพิเศษเพราะว่าอ่าไหนๆก็มาแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยมีโอกาสมาใช้บริการแล้วก็สปาครั้งยิ่งใหญ่ของเรานะครับในรอบ หกถึงเจ็ด เดือนก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้เก็บ footage แล้วก็เก็บข้อมูลเก็บภาพระหว่างการทำงานของทางช่างแล้วก็ทางคุณแน็กเนี่ยคอย feedback ดูว่าตรงไหนติดปัญหาอะไรเราก็ดูกันตลอดตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยตอนที่ล้างรถคือขั้นตอนตามปกติที่เราใช้งานทั่วไป ทำรูปแบบทั่วไปก็จะล้างรถมาสปาชุดใหญ่ขัดซอกหลังจากนั้นก็เอารถเข้ามาในห้องนี้เพื่อลูบดินน้ำมันลูบดินน้ำมันเพื่ออะไรเพื่อให้พื้นผิวเนี่ยไอ้คราบขี้ไคลที่เราไม่ได้ล้างไม่ได้อาบน้ำมานานเนี่ยมันลบหายไปก่อนที่จะใช้เครื่องขัดเอออารมณ์ประมาณนั้นพอหลังจากนั้นปุ๊บก็ใช้เครื่องขัดเพื่อเก็บรอยรายละเอียดขนมงขนแมวอะไรก็แล้วแต่ก่อนที่จะลงน้ำยาและขั้นตอนสุดท้ายเมื่อกี้เพิ่งเสร็จไปเลยคือการลงน้ำยาและไฮไลท์กว่านั้นแพ็กเกจที่ผมมาทำนะวันนี้เนี่ยคือแพ็กเกจที่เป็นตัว Ceramic Boost Coating เนาะอ่ะก็จะเป็นเหมือนประมาณว่า boost ให้ผิวตัวรถเนี่ยมันมีความฉ่ำมันมีความใสซึ่งจากที่ทางคุณแน็กเนี่ยอธิบายมาว่ามันจะมีความใกล้เคียงกับตัวน้ำยาเคลือบแก้ว สาม เอ็ม ใกล้เคียงกันมากแต่วัตถุประสงค์การใช้งานเนี่ยมันแยกออกมาชัดเจนอย่างตัว Boost Coating Ceramic เนี่ยตัวเนี้ยเขาจะเป็นตัวที่เป็นฉีดสเปรย์มันจะเหมาะกับการใช้งานราคามันก็ไม่ถูกนะบอกเลยว่าไม่ถูกการใช้งานมันก็จะสั้นกว่าเพราะว่ารูปแบบแพ็กเกจเนี่ยมันจะราคาถูกกว่า แต่ถ้าให้แนะนำจริงๆเนี่ยการดูแลรักษารถเนี่ยควรเคลือบแก้วไว้ดีที่สุดการเคลือบแก้วเนี่ยอย่างน้อยๆต้องมี หก เดือนปีหนึ่งมีแน่ๆเคลือบแก้วไปแล้วก็เข้ามาเขาเรียก recoat ใหม่เข้ามาเคลือบใหม่ชั้น layer นอกมันก็จะรักษาความฉ่ำของตัวรถแบบนี้ไปนานๆนะคือเดิมทีผมใช้ตัวน้ำยาเคลือบแก้วจากโชว์รูมอยู่แล้วที่เป็น สาม เอ็ม พอตัวนี้ปุ๊บก็เลยมาเป็นของ สาม เอ็ม อีกแวบแรกที่เห็นคือมันฉ่ำมาก คือเราเห็นตั้งแต่ขั้นตอนเราเห็นตั้งแต่การใส่ใจของทาง Seen Garage เนี่ยเราก็มองว่าการดูแลเราเชื่อในเรื่องนี้เราก็มาเลือกใช้บริการแล้วก็แวบแรกนี่โอ้โหฉ่ำวาวฉ่ำวาวเลยต้องใช้คำว่าฉ่ำวาวแต่ผมต้องพูดในลักษณะที่เป็นรถที่มีการใช้งานนะผมใช้มาปีหนึ่งพวกรอยอะไรพวกเนี้ยเราเข้าใจได้เพราะมันเป็นตามการใช้งานพวกรอยสะเก็ดหินตามกันชนหน้าตามฝากระโปรงอันนี้ตามปกติช่างแบบขัดเต็มที่เต็มประสิทธิภาพของความชำนาญของช่างเรียบร้อยแล้วแล้วพวกนี้นี่นี่เดี๋ยวผมเอาให้ดูอีกนิดนึงตรงนี้ครับตัวกระจกมองข้าง กระจกมองข้างเนี่ยผมทำให้เป็นเป็นสีดำเงามาเดิมทีนี่นะมานี่แมลงเต็มไปหมดเลยแล้วแมลงกับสีดำเงาเนี่ยเป็นอะไรที่แบบโอ้โหบอกโคตรเครียดผมนี่แทบจะไม่ขัดนะเพราะว่าถ้าไม่มีความชำนาญนานๆที่จะขัดเพราะว่าความที่เป็นสีดำ gloss black แบบเนี้ยมันจะเป็นรอยง่ายที่สุดแล้วนะครับพอช่างทำแล้ว มันกลับมาเงาเหมือนเดิมแล้วอ่ะมันดูดีเหมือนเดิมแล้วแล้วก็หลายๆส่วนไม่ว่าจะเป็นตัวสปอยเลอร์หลังคาตัวที่เป็น ducktail ตูดเป็ดรวมไปถึง skirt หลายๆอย่างเนี่ยทาง Seen Garage เนี่ยเขาได้เคลือบน้ำยา coating เซรามิกให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าประทับใจนะวันนี้ก็อยากจะแจ้งอย่างนี้ละกันสำหรับใครที่อยากจะนำรถมาสปามันเหมาะกับใครเหมาะกับกลุ่มลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่ใช้รถไประยะหนึ่งแล้วแล้วรู้สึกว่ารถเนี่ยมันเบื่อ เบื่ออะไรเบื่อจากความจำเจของสีรถที่มันมีความด้านก็แนะนำให้มาสปาใช้งานรถมันทุกวันอยู่แล้วอ่ะอาบน้ำให้เขาหน่อยเถอะดูแลรักษาเขาหน่อยเพราะรถเนี่ยถ้าเราใช้ทุกวันเนี่ยมันก็เหมือนเป็นหน้าตาของเราในทุกๆวันเช่นเดียวกันนะครับกับอีกเคสหนึ่งลูกค้าใหม่ที่เพิ่งรับรถป้ายแดงมาเลยแล้วรู้สึกว่าไหนๆก็ซื้อรถแล้วเป็นของรางวัลความภาคภูมิใจของเราแล้วอยากจะเคลือบให้เขารักษาสีแบบเนี้ยไปนานๆออกจากศูนย์น่ะดีอยู่แล้วแหละแต่มันอาจจะมีบางอย่างเล็กๆน้อยๆอาจจะมีรอยขนแมวจากการเช็ดรถล้างรถก่อนส่งมอบอยากจะมาเคลือบให้มันรักษาสีไว้อย่างนี้นานๆก็แนะนำให้มานะครับเพราะว่ามันเป็นโปรแกรมที่ดีเพราะว่าพวกน้ำยา สาม เอ็ม เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วรูปแบบการใช้งานค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วในการใช้งานที่เป็นเคลือบแก้ว สาม เอ็ม ตัวผมเองผมก็ใช้ผมก็เลยแนะนำได้แล้วสิ่งสำคัญกว่านั้นครับช่างที่ชำนาญการผู้ผลิตรวมไปถึง ทางร้านที่ให้การ service เนี่ยเป็นส่วนสำคัญนะ เพราะว่าถ้าช่างไม่ชำนาญ ร้านไม่มี after sale ที่ดี ไม่มีบริการหลังการขายที่ดี ผมมองเลยว่ามันเป็นสิ่งที่เราเนี่ยเจ็บใจที่สุด และตัวผมเองก็กังวลเรื่องนี้เป็นหลัก สิ่งที่ผมไม่กังวลกับตัว Seen Garage เพราะว่าเขาอยู่ในเครือเดียวของ เอ เอส ซี เออ Sport Car ที่เขาทำเกี่ยวกับรถยนต์อยู่แล้ว เป็นชุดแต่งเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับรถยนต์ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Honda Suzuki หรือแม้กระทั่งที่เป็น Mitsubishi ที่ผมขายอยู่หรือ Honda ที่ผมใส่อยู่ Nexter อันนี้เขาก็ขายอยู่นะครับเขามีความชำนาญอยู่แล้วในการทำสี เพราะว่าเขาต้องใส่สเกิร์ตเขาต้องทำสีให้เหมือนกับตัวถังตัวรถมากที่สุด เราก็เลยมองว่าเออเขาเก่งอยู่แล้วเราใช้บริการได้เราเต็มที่อยู่แล้ว ก็แนะนำนะครับสำหรับแพ็กเกจตอนนี้มีแพ็กเกจพิเศษสำหรับลูกค้าหรือใครที่สนใจอยากจะมาเคลือบแก้ว หรืออยากจะเป็นแบบผมก็ได้ที่เป็นน้ำยา Ceramic Coating เนี่ยเคลือบน้ำยาไว้ให้รถมันฉ่ำให้รถมันวาวแบบนี้เนี่ยก็มีแคมเปญพิเศษเดี๋ยวผมใส่ราคาไว้ให้ท้ายคลิป รวมไปถึงช่องทางการติดต่อของทางร้าน Seen Garage ด้วย เส้นทางนะครับใครที่มาไม่ถูกนะครับ search คำนี้ขึ้นมาบน Google Map เจอแน่นอนหรือหาไม่เจอกดที่ลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ด้านล่างนะครับสำหรับ Seen Garage ครับบริการหลายด้านนะไม่ว่าจะเป็นการแว็กแล้วก็เคลือบเซรามิกรวมไปถึงเคลือบแก้ว สาม เอ็ม ก็แล้วแต่การใช้งานบางคนใช้แบบไหนก็เลือกให้ตรงกับจุดประสงค์ก็มาคุยกับทางร้านได้ และเร็วๆนี้ครับทางร้าน Seen Garage เนี่ยเขาจะเปิดไลน์ที่รับ wrap สีรถรวมไปถึงติดฟิล์มใส บางคนไม่ชอบเคลือบแก้ว ก็สามารถ wrap ฟิล์มใสได้ wrap ฟิล์มสะเก็ดหิน เวลาขูดรอยหนักๆเวลาสะเก็ดหินเม็ดใหญ่ๆ พวกเนี้ยไม่มีอาการแน่นอน ซึ่งตัวผมเองเจอมาแล้ว ก็ถ้าเดี๋ยวอาบน้ำแล้วก็คงต้องมีโอกาส ถ้ามีโอกาสก็คงกลับมาใช้บริการที่ Seen Garage แน่นอน ก็ฝากไว้ด้วยใครที่สนใจโทรหา หรือ add ผ่านช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กทุกช่องทางของ Seen Garage ได้เลยครับ สุดท้ายแล้วนะครับก็คงยังคงย้ำแบบเดิมว่าการใช้งานของตัวรถควรจะต้องดูแลเขาหน่อย ควรจะต้องสปาเขาให้ดีหน่อย มันคือหน้าตาของเราอ่ะเราใช้ทุกๆวันอยู่แล้วนะครับ รักษามันให้ดี มันก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่อยู่กับเราไปนานๆ รวมไปถึงสีรถด้วยนะครับ ก็แนะนำแนะนำเป็นสิ่งที่ดี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการติดต่อการติดตามของเราเอง เราจะนำข่าวสารดีๆนำข้อมูลดีๆ มาให้ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องเราอยู่อยู่เป็นประจำครับ คลิปนี้ประมาณนี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ